สวัสดีจ้าแฟนๆเจ๊ดำทุกคนนะจ๊ะ เจอกันที่เคยเป็นประจำทุกวันนะกับการวิเคราะห์ฟุตบอลแบบเจ๊เจในโอเคเจ๊ดำนั่นเองนะจ๊ะวันนี้วันเสาร์พรีเมียร์ลีกอังกฤษ
Okay.
Sport แปดแปด เอส ให้คุณได้มากกว่า ให้โชคสองต่อร่วมกิจกรรมลุ้นรับของรางวัลมากมายตลอดทั้งเดือน รวมมูลค่ากว่า หนึ่งแสน บาท รางวัลใหญ่ iPhone สิบสาม Pro เลยนะจ๊ะ ดูรายละเอียดและเงื่อนไขกิจกรรมได้ที่ at sport แปดแปด เอส ที่นี่ที่เดียว ไลน์ at at sport แปดแปด เอส สี่ทุ่มตรงนะพวกแกนะที่โอลด์ แทร็ฟฟอร์ดโรงละครแห่งความฝันนะจ๊ะแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดของลุงรังราฟรังนิกนะจะพบกับแตนอารวาสของปู่รอยฮอดสันวัตฟอร์ดนั่นเองนะจ๊ะโดยยูไนเต็ดของลุงรังเนี่ยชนะสองเสมอสามจากห้านัดหลังสุดเอ้ยฟอร์มเริ่มกระเตื้องเริ่มเสมอตัวก็เลยพอไปวัดไปวาได้ส่วนวัดเอ่ยวัตฟอร์ดเนี่ยชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้สามจากห้านัดล่าสุดก็ยังไม่ดีเท่าไหร่แล้วก็หนีตายเต็มตัวแล้วตอนนี้นะ head to head ห้าเกมหลังสุดสูสีซะงั้นเว้ยวัตฟอร์ดชนะสองยูไนเต็ดชนะสามแต่เป็นการชนะได้เวลาตัวเองเล่นในบ้านเท่านั้นจากห้านัดล่าสุดแปลว่าวันนี้เล่นในโอลด์ แทร็ฟฟอร์ด <laughs> อ้าวมาดูตัวผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามมาหน่อยเนาะส่วนแมนยูไนเต็ดเนี่ย ประตูเป็นดาบิดเดเคอาร์นะพวกแกนะแนวรับอารอนวานบิซาก้าเล็กเตลิสแฮร์รี่มักควายราฟาเอลวารานนะจ๊ะส่วนสามมิดฟิลด์เนี่ยเนมันยามาติชน่าจะเป็นตัวรับวันนี้นะบรูโน่แฟร์นันส์แล้วก็ปอลป็อกบาเล่นตัวรุกคู่กันส่วนสามกองหน้าเนี่ยเจดอนซานโชแอนโทนีเอแลงกาที่ฟอร์มร้อนแรงน่าจะได้เล่นต่อแล้วก็คริสเตียโนโรนัลโดนั่นเองนะจ๊ะส่วนวัตฟอร์ดนะมีเบนฟอสเตอร์แนวรับก็บวกเครกแคทคากิโกเฟเมเนียซาเมียพวกนี้เนาะส่วนตรงกลางเนี่ยมุสซิโซโกทอมเคลเวอรี่แล้วก็เอมมานูเอลเดนิสเนาะข้างบนอิสมาลาซากับโจชัวคิงนะจ๊ะคู่นี้ยูไนเต็ดบังคับชนะสองประตูแฟนๆโอเคเวอร์
Okay. Okay.
แต่ถ้าชนะประตูเดียว ไม่โอเค หน้าชาไปแถบหนึ่งหูดับไปข้างหนึ่งแขนเจ็บไปข้างหนึ่งอะไรแบบนี้ซึ่งยูไนเต็ดดูแล้วหนึ่งประตูกับสามแต้ม ยูไนเต็ดน่าจะทำได้สถิติย้อนหลังเจ้าบ้านชนะมาห้าเกมรวดแล้วด้วยไงในการเจอกันเองของคู่นี้เนาะเพราะนั้นเอานะลุ้นประตูที่สองซึ่งถ้าประตูแรกมาเร็วสองประตูสามประตูเผลอยิงทะลุกว่านั้นเรียกความมั่นใจกันแล้วกันเพราะฉะนั้นวันนี้แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด
Okay.
โอเค เอาฝากไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เจ๊ดำด้วยจ้ะแฟนเพจเจ๊ดำภาษาไทยนะ YouTube วิเคราะห์บอลล้วนๆที่โอเคเจ๊ดำ Subscribe สั่นกระดิ่งกันด้วยนะแล้วก็ใน TikTok ไถๆกันอยู่ Follow กันได้เลยเจ๊ดำ Official นั่นเองนะอย่าหอยหลอดนะเอาวันนี้มีความสุขสนุกกับฟุตบอลเยอะแยะไปหมดเลยนะโอเคเจ๊ดำมาใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ